INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดงานแกะออกมาให้ดูจะจับไปว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้าง เช่นเคยนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว อ่ะผมไม่ต้องพูดกันนะครับผมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วดูกันมาตั้งร้อยกว่าคลิปแล้วน่าจะรู้ว่าต่อจากนี้พี่ชินพูดอะไรนะครับผมถ้าอย่างนั้นตัดเข้ามาประเด็นตรงนี้เลยดีกว่า เนื่องจากชุดนี้นะครับผมการ์ดไฟแวนการ์ดในชุด วี จี ที บี ที ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ชุดใหม่อ่านี่เป็นชุดใหม่ในตอนนี้คลิปตรงนี้ลงนั่นเองนะครับผมก็ชุดนี้นั้นจะเป็น booster ชุดที่ เจ็ด แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นการการวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งนะครับผมของการ์ดไฟแวนการ์ดก็ได้ เพราะว่าจะมีเอฟเฟกต์แนวใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมาในชุดนี้แน่นอน ก่อนอื่นเลย บี ที ศูนย์ เจ็ด นั้นเนี่ยก็เป็นการที่ชุดนี้ออกมาในชุดซีซั่นสองนะครับผมขึ้นภาค สอง แล้วมี limit break มี clan ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็จะเป็น clan เก่าๆมาเสริมทัพขึ้นก็ได้นะครับผมแต่อธิบายก่อนนิดนึงแล้วกันว่าชุดนี้นี่คือชุด booster นะครับผมไม่ใช่ชุด trial deck ชุด booster deck เนี่ยหมายความว่าเป็นชุดที่ข้างในนั้นจะมีเพียงแค่อย่างละหนึ่งใบนะครับผมแกะมาหนึ่งกล่องเล่นไม่ได้จ้ะเล่นไม่ได้ครับผมการ์ดมันไม่ครบ trigger ก็ไม่พอห้าสิบใบก็ไม่ได้การ์ดก็ผสมกันมั่วเลย ดังนั้นก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าใจไว้ก่อนว่า booster deck นั้นซื้อ หนึ่ง กล่องเล่นไม่ได้นะครับผมควรจะต้องซื้อประมาณ สี่ กล่องถึงจะดีที่สุด เพราะว่าจะได้มีการ์ดเก่งๆ ครบอย่างละ สี่ ใบไงอ่านี่คือจะดีมากๆนะครับผมนี่ก็คือเนื้อหาที่สำคัญของชุด booster deck นั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวกันว่าในกล่องเนี้ย วี จี ที บี ที ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง กล่องเนี้ยกล่องสีเขียวๆเนี่ยมีการ์ดอะไรบ้าง ข้างในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม clan ด้วยกันนะครับผมก็จะมี clan Great Nature นะครับผมที่ออกมาให้เล่นสักทีหลังจากที่เคยออกมาในชุดภาคหนึ่ง สี่ตัวแล้วหายไปเลย ตอนนี้เอามาเล่นได้แล้ว แล้วก็มีของเสริมของ Angel Feather และที่สำคัญที่สุดก็คือมีของเสริมของโกพลาดินของพระเอกเราเซนโดไอจิแน่นอนครับผม ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดของกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยพรีเซนเตอร์หน้ากล่องก็ยังจะเป็นเซนโดไอจิเช่นเคยนะครับผมเป็นนายแบบบอยแบนด์ที่ขึ้นหน้ากล่องบ่อยที่สุดแล้วนะครับผมบ่อยจริงๆ ขึ้นเรียกได้ว่าชุดเว้นชุดเลยก็ว่าได้ ก็ต้องทำใจเขาเป็นพระเอกนี่นานะครับผมไหนดูซิมีเขียนอะไรอีก อ่าแน่นอนว่าก็จะมีชื่อชัดเจนว่าเป็น booster deck นะครับผม ในกล่องบรรจุการ์ดห้าสิบใบ คู่มือวิธีการเล่นและสนามการแข่งขัน ห้าสิบ ใบเนี่ยอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่ชุดพร้อมเล่นเหมือน ห้าสิบ ใบอีกแบบนึงนะครับผมดังนั้นเนี่ยให้เข้าใจไว้เลยว่าถึงจะเขียนว่า ห้าสิบ ใบเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นชุดเริ่มเล่นนะ ให้ดูที่คำว่ามันเป็น Booster Deck หรือ Trial Deck Booster Deck คือยังไงก็คือซื้อหนึ่งกล่องเล่นไม่ได้ เน้นอีกทีนะครับผมไหนดูซิพรีเซนเตอร์หน้ากล่องมีตัวอะไรบ้าง ตัวหน้ากล่องก็จะเป็น unit จากแคลน Great Nature นะครับผมคุณช้างนั่นเองอ่ารู้สึกจะชื่อว่าล็อกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเก่งกาจด้วย ไหนดูซิมีพรีเซนเตอร์คู่ไหนอีก ก็จะมีตัวใหม่จาก Angel Feather ตัวนี้มีแถมในหนังสือการ์ตูนด้วยเป็นแบบโฮโลแกรมนะผม ถ้าเกิดอยากได้แบบฟอยล์ต้องไปเก็บจากหนังสือการ์ตูน ถ้าแถมในกล่องนี้นี่คือจะไม่ฟอยล์ แล้วก็จะมีเกรดสามจากแคลน Great Nature ตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับผม แต่น่าแปลกใจนิดนึงตรงที่ว่าโกพาลาดินที่มีในกล่องนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันควรจะต้องอ่าอยู่ครบทั้งสามแคลนอาจจะ Great Nature Angel Feather จริงๆตัวนี้น่าจะเป็นเพลินอร์ด้วยซ้ำแต่เพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเพลินอร์ไม่มีไหนดูด้านข้างซิเผื่ออยู่ด้านข้างอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเกรดหนึ่งของแคลนโกพาลาดินนะตัวใหม่ที่เร่งจั่วได้ด้วยเก่งมากๆเลยไหนดูซิอีกข้างนึงเป็นเพลินอร์หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับผม ก็หมายความว่าเพลินอร์นั้นถูกตัดบทไปเรียบร้อยแล้วไม่ปรากฏอยู่ในหน้ากล่องแต่อย่างใดนะผมน่าสงสารจังเลยทั้งที่ตัวเขาค่อนข้างจะค่อนข้างจะเก่งมากๆกับเพลินอร์เนี่ยโอเค ก่อนอื่นมาดูด้านหลังกันบ้าง อ่าก็จะเหมือนเดิมครับผมมีชัดเจนเลยการ์ดไฟแวนการ์ดคืออะไร ในกล่องบรรจุการ์ดอะไรไว้บ้างมีเขียนชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวบอกตัวนี้ก่อนเลยละกันจะได้ไม่ต้องไปนับตอนที่รีวิวอีกแคลน Angel Feather สี่ใบ แคลนโกพาลาดิน แปด ใบ และแคลนเกรทเนเจอร์ สามสิบแปด ใบ โอ้บ้าเจ้า สามสิบแปด ใบ คือโผล่มาทีนึงนี่เยอะกว่า เยอะกว่าอย่างเช่นเบอร์มิวด้าอีกนะ คือเบอร์มิวด้าเคยทำสถิติไว้โผล่มาที สามสิบห้า ใบอย่างเงี้ยเออนี่คือน่ากลัวละเกรทเนเจอร์โผล่มาที สามสิบแปด ใบ อยากจะร้องว่าอุตตะจังเลยนะครับผมน่ากลัวมากๆเลยโผล่มาทีแบบโอ้ยไม่รู้จะจัด deck ยังไงดี ก็แหมเขาโผล่มาทีจัด deck ได้ตั้ง สามสี่ สายก่อนแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับผม เพราะว่าออกมาตอนเนี้ยเยอะหน่อย แต่พอขึ้นไปภาคสามก็จะเริ่มน้อยลง พอไปถึงภาคสี่นี่แทบจะไม่เห็นตัวเลยนะผมมีแค่ไม่ถึงห้าตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดน้อยน้อยมากๆเลย มาเพียงแค่มามามามีคู่เจี้ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเกเนเจอร์เนี่ยภาคสองเนี่ยดังแน่นอน อยากเล่นเล่นตอนนี้เลย เพราะเดี๋ยวขึ้นภาคสามภาคสี่บทมันจะหดหายเหลือเกินนะครับผม ดังนั้นไม่ต้องเสียใจมันยังเป็นแคลนที่สนุกและเล่นได้ยาวๆแน่นอน เพราะว่าการ์ดใหม่ที่มาเสริมก็คือไม่ใช่ว่าจะไม่มีการ์ดใหม่มาเสริมก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับผม ดังนั้นเนี่ยแคลนนี้ก็แนะนำเอาแล้วครับผม งั้นข้างล่างก็เหมือนเดิมก็คือรายชื่อการ์ดในชุดมีอะไรบ้าง ก็จำนวนค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับผมมีถึง ห้าสิบ แบบเลยก็จะอัดกันตัวเล็กๆนิดนึง ก็ใครอยากจะอ่านชัดเจนก็ไปดูของจริงดีกว่าในกล้องมองไม่ชัดแน่นอนครับผมเพราะว่าโฟกัสมันมันใกล้ไปแล้วตัวมันเล็กด้วย เอาละงั้นเราจะมาแกะกันสักทีนะครับผมแน่นอนว่าพี่ชินแกะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตหยิบตัวที่แกะมาแล้วละกันอ่านี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะครับผมหนาสุดๆไปเลย ข้างในนี้ก็จะมีการ์ดห้าสิบ ใบนะครับผมแล้วก็จะมีคู่มือการเล่นนะครับผมแล้วก็สนามแข่งขันอันนี้สนาม อันนี้คู่มือการเล่น ก็แนะนำว่าอ่านคู่มือการเล่นให้ดีสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมแต่ถ้าเกิดผู้เล่นมือเก่าแล้วก็ไม่เป็นไรเอาไปต้มกินได้เลยจ้าจะได้ซึมเข้าสมองเอ้ยไม่ใช่จะไปต้มกินทำไมนะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากแคลนที่เยอะที่สุดก่อนนั่นคือแคลน Great Nature นั่นเอง เนื่องจากประชากรมีทั้งหมด สามสิบแปด ใบนะครับผมอาจจะไม่จบใน หนึ่ง คลิปดังนั้นเนี่ยอาจจะเต็มที่ก็คือเกรดศูนย์เกรดหนึ่งแล้วเดี๋ยวแคลนอื่นค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากจะให้จบในหนึ่งคลิปเหมือนกัน คือวิชินอยากจะไม่ให้ไม่อยากจะให้คลิปมันยาวมากเกินไปผมเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อซะก่อน เริ่มที่เกรดศูนย์เลยละกันอ่าเดี๋ยวว่ากันเรื่องตัวเริ่มก่อน เกรดศูนย์ใบแรกครับผมกับ สัตว์มหัศจรรย์ที่ผ่านการฝึกฝนล็อก หรือก็คือหนูช้างไม่ใช่ไม่ใช่หนูสิช้างเลยนะครับผมก็คือเจ้าช้างร่างเกรดศูนย์นั่นเอง คือเจ้าล็อกเนี่ยมันจะเป็นช้างที่ไอตัวหน้ากล่องมันจะเป็นร่าง ride chain ไปเรื่อยๆ คือจะเป็นเกรดศูนย์เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสาม ride ทับไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัวเริ่มถ้าเกิดใครอยากจะเล่นซีรีส์ล็อกหรือใช้ล็อกเป็นตัวหลักแล้วก็นี่จะเป็นตัวเริ่มที่เหมาะสมที่สุดกับเกรดศูนย์นั่นเองครับผมแน่นอนว่าพลังโจมตีเพียงแค่ สี่พัน เท่านั้นเองอ่าเรียบร้อยหนึ่งใบ เกรดศูนย์ใบถัดมาครับผมกับฟลาสมาโมเซตอ่าตัวนี้พลังโจมตี ห้าพัน นะ เรียกได้ว่าคือถ้าเกิดไม่คิดมากถอยมาต่อบูได้เลยนะครับผมจะถอยมาต่อข้างๆก็ได้ skill ก็เป็นตัวเริ่มมี skill Forerunner เหมือนกันมีทั้งคู่เลยนะครับผม และแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเร่งพลังได้โหดมาก เพราะว่า skill เร่งพลังแน่นอนดีมากๆเลยอ่า สองใบละ เกรดศูนย์ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Acorn Master นั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแนวกระรอกน่าจะเป็นกระรอกนะที่ที่มันกิน acorn ที่มันกินไอตัวถั่วหรือสักอย่างนี่แหละนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มอีกแบบหนึ่งที่ความสามารถดีก็คือช่วย search เกรดสามได้เราการการปัญหาสกูเกตนั่นเองนะครับผมถ้ายังไงเนี่ย unit ตัวนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากจะติดปัญหาเรื่องสกูเกตนั่นเองสกูเกตก็คือเกรดสามมันเกรดมันไม่ครบขึ้นมืออย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบไม่มีเกรดหนึ่งไม่มีเกรดสองไว้ ride ใน turn เนี่ย ตัวเริ่มจะมีให้ทั้งหมด สาม แบบนั่นเองครับผม นี่คือตัวเริ่มของแคลน Great Nature ในตอนนี้ อ่ะก็แล้วแต่สไตล์ ใครชอบตัวไหนใช้ตัวนั้นนะจ๊ะ ก็ให้มาแล้ว สาม ใบนะครับผม ต่อมามาดู trigger กันบ้าง trigger ใบแรกครับผมกับนี่เลย แมวเหมียวนำโชค อ่าเป็น draw trigger ไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับผม คือวิเชียนงงนิดนึง คือแคลน Great Nature เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เรียกได้ว่าเป็นแนวสัตว์ป่านะครับผม ใช้ความรู้รู้เล่นก็จะเกี่ยวกับการเติมพลัง แล้วก็โดน retire ไปตอนจบเกมใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็ถ้าถ้าเกิดโดน retire ปุ๊บก็จะมีทดแทนในการได้จั่วบ้าง ได้ชุบบ้าง ได้ search บ้าง ได้หงาย damage บ้างอะไรก็ว่าไป เพียงแต่ว่าสมมติจะเป็นสัตว์ป่า แต่ไอตัวเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นสัตว์ป่ายังไงนะครับผมกับแมวเหมียวนำโชคนั่นเอง รูปแบบการเล่นของแคลน Great Nature เนี่ยจริงๆทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว เพราะพี่ชินก็ลงบทความไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีบางทีก็ในเฟซไทยแวนการ์ดก็จะมีเขียนอธิบายแนวการเล่นด้วยดังนั้นรูปแบบการเล่นหลักๆของแคลนเนี่ยสไตล์การเล่นของแคลนนี้ นั่นก็คือการปั๊มพลัง rear guard โหดๆแล้วก็บุกหนักๆ แล้วพอตายปุ๊บไอ rear guard ที่เสริมพลังเหมือนโดบยาไปเนี่ยก็จะตายนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพอตายปุ๊บก็จะมีสิ่งชดเชยขึ้นมานั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น Critical Trigger ครับผมกับ Ruler Chameleon นั่นเอง อ่าแน่นอนครับผมว่า Ruler เนี่ยก็ Ruler Chameleon ตัวนี้ก็จะเป็น Critical Trigger ที่มีเอฟเฟกต์เพราะพลังโจมตีเพียงแค่ สามพัน เท่านั้นเอง รับรองว่าเอฟเฟกต์ดีแน่นอน แต่เอฟเฟกต์เนี่ยเดี๋ยวไว้ว่ากันตอนคลิปหน้าดีกว่าเรื่องที่บาย skill นะครับผม เกรดศูนย์ตัวถัดมากับ Heal Trigger Dictionary Goat นั่นเองนะครับผม ซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใด ก็จะมีเพียงแค่ใส่ heal ได้แค่ไม่เกิน สี่ ใบเท่านั้นเอง ใบถัดมาก็ผมเป็น Stand Trigger กับ Alarm Chicken นะครับผมก็จะเป็นไก่แนวอาไก่มีนาฬิกาปลุกนะครับผมอ่ะก็ไปเป็น Stand Trigger อีกใบหนึ่งคือตอนนี้มันสมดุลแล้ว ดูซิมี Trigger อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าอ่ามี Critical Trigger ครับผมกับ Triangle Cobra อ่าโอเคเป็น Critical Trigger ตอนนี้มี Critical Trigger สองแบบแล้วนะ ใช้ได้ใช้ได้ เกรดศูนย์ Trigger ตัวถัดมากับ Stand Trigger กับ Eraser Alpaca นะครับผมซึ่ง Alpaca นี้ก็จะเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตอ่าตระกูลหนึ่งซึ่งมีมีมากนะครับผมในในบ้านเราในย่านท่องเที่ยวนะครับผมอย่างเช่นเขาใหญ่แบบนี้ก็จะมีการนำอัลปาก้านะครับผมมาให้ถ่ายรูปเล่นกันอาจจะจ่ายตังค์สักประมาณ สองถึงสามร้อย เข้าไปถ่ายรูปหนึ่งแชร์สองแชร์แล้วออกมานะครับผมอาจจะไม่ได้จับอาจจะได้จับตัวนิดหน่อยนะครับผมสมสมมุติว่าจ่ายไปสามร้อยได้ถ่ายรูปมาสิบนาทีแล้วก็เดินออกมาแล้วเรียกว่าเป็นอะไรที่ขาดทุนสุดๆนะครับผมนะเพราะว่าพี่ชินไปลองมาแล้วนั่นเองนะครับผมและพี่ชินจะอธิบายอัลปาก้ามันทำไมนะครับผมไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่า trigger ที่มีมี stand ให้สองแบบก็โอเคอยู่สำหรับคนที่เล่นสายล็อก stand อาจจะเหมาะกว่านะครับผมมี Critical Trigger ให้สองแบบซึ่งโอเคน่าจะโดนใจขาโหดอยู่แล้วนะครับผมมี Draw Trigger และ Heal Trigger นั่นเองก็จะมี Trigger ให้ทั้งหมดหกชนิดปรับตามใจชอบได้เลยครับผมทั้งหมดก็จะเป็นเกรดศูนย์นั่นเองอ่าหมดแล้วเกรดศูนย์ เดี๋ยวมาดูเกรดหนึ่งกันต่อดีกว่าครับผมว่ามีอะไรบ้างเกรดหนึ่งใบแรกเลยกับนะครับผมฮูลาฮูปคาปิบาร่านั่นเองครับผมอ่าพลังโจมตี หกพัน พลังป้องกัน ห้าพัน ตามมาตรฐานเกรดหนึ่งอยู่แล้วพวก attack ประมาณ หกพันเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยเสริมการโจมตีนักแต่จะเน้นการเปลี่ยนมือหรือว่า support ได้อื่นมากกว่าอย่างเช่นทิ้งหนึ่งจนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผม เกรดหนึ่งใบถัดมากับผู้รับใช้ดินสอแฮมซูเกะนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะไปรับใช้ดินสอมาทำไมนะครับผมก็เรียกได้ว่าแต่มันมันถือดินสอไงใช้ดินสอเป็นอาวุธไล่จิ้มเขาอะไรแบบนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์แฮมซูเกะหรือหนูแฮมสเตอร์นั่นเองซึ่งมีความสามารถในการที่เรียกได้ว่าตายแล้วก็ search ตัวเองขึ้นมืออ่าเรียกได้ว่าทดแทนได้ดีมากเพราะถ้าเกิดตายไปก็ไม่ซีเรียสเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวหาขึ้นมือได้อีกรีดกองไว้ด้วยตายก็ไม่เสียดายด้วยก็เจ๋งจริงๆครับผมกับแฮมซูเกะนั่นเองอ่าเกรดหนึ่งสองตัวแล้ว เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับนี่เลย Cable Sheep นะครับผมซึ่ง unit ตัวนี้เป็น พี จี Perfect Guard นั่นเองเรื่องความแข็งแกร่งของ Perfect Guard นั้นก็คงจะต้องไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าใส่กันสี่ตัวแน่นอนนะครับผมอ่าโอเคเกรดหนึ่ง สามใบละใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Element Glider นะครับผม Glider หรือคือเจ้ากระรอกบินนั่นเองนะครับผมซึ่งน่ารักมากๆเลยหลายๆคนก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงชนิดนี้ไว้ในครอบครองบ้างก็ได้เพราะมันน่ารักจริงๆนะครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับตัวเขามากเพราะว่า Glider คือกระรอกบินเดี๋ยวมันจะมีบินขึ้นมือมานะครับผมอ่าโอเค เกรดหนึ่งไปแล้วสี่ใบ เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับนี่เลย Tick Tock Flamingo นั่นเอง ไอ้ Tick Tock นี่ก็คือไอ้นาฬิกาจับเหมือนกับถ่วงจังหวะนะครับผมที่เขาบอกพวกนักเปียโนหรือว่านักดนตรีใช้กัน ก็จะมีตรงนี้แล้วบังเอิญหัวฟลามิงโกมันก็ติ๊กต็อกตามด้วย คือถ้าเกิดใครดูรูปการ์ตูนไม่เป็นอธิบายไว้ก่อนแล้วกันว่าไอ้ฟลามิงโกตัวนี้มันไม่ได้มีสองหัว มันมีหัวเดียว แต่รูปเนี่ยมันคือการขยับหัวไปมาซ้ายขวาซ้ายขวามันมีเส้น speed นะครับผม คือถ้าเกิดใครใครดูการ์ตูนก็จะเข้าใจว่ามันมีเส้น speed อยู่นั่นเอง ก็มันจะเป็นการแสดงถึงว่าเนี่ยมันกำลังส่ายไปมาเรื่อยๆ ตามจังหวะของไอ้นาฬิกาติ๊กต็อกที่มัน คอยจับจังหวะนั่นเองครับผม ตัวนี้ดีด้วยนะ เอามาช่วยในการหงาย damage ได้ด้วย เป็นเกรดหนึ่งที่ดีดีมากๆเลยครับผม แถม boost เจ็ดพันเนี่ย พี่ชีคิดว่าตัวนี้ใช้ได้เก่ง boost แรงและเอฟเฟกก็ดี เกรดหนึ่งถัดมาครับผมกับนี่เลย Feather Penguin นั่นเองครับผมอ่าก็จะเป็นคุณเพนกาวินนะครับผมน่ารักน่ารักนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น boost มาเป็น boost เฉพาะตัวด้วยเอาไว้ boost กับเกรดสามตัวที่ชื่อแอปอะไรนี่แหละที่เป็นนกยูงทำให้สามารถต่อ boost ได้ถึง สองหมื่นหกพัน เลยก็เก่งมากๆ โอ้เยอะจังเลยนะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมากับ Tank Mouse อ่ะก็จะเป็นคุณหนูขี่รถถังนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับผมพลังโจมตี หกพัน แน่นอนเอฟเฟกก็แน่นอนว่าเกี่ยวกับการบวกพลังนั่นเองเพราะ unit ตัวนี้เนี่ยก็มันจะมี unit ประเภทที่ว่าเน้นบวกพลังอ่าหรือไม่ก็เน้นเอาไว้เสริมพลังให้ตัวนี้ตายแล้วเกิดเอฟเฟกบ้าง หรือก็เป็นตัวที่เหมาะกับการรับพลังแล้วก็ตายไป มันจะแบ่งเป็นโซนง่ายๆ เดี๋ยวไว้คลิป skill เดี๋ยวแยกให้ดูดีกว่านะครับผม ซึ่ง Tank Mouse เนี่ยก็คือเป็นคุณหนูแน่นอนครับผม ซึ่งพี่ชินก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เพราะมันเป็นคุณหนูไง แปลกไปเหอะไปเหอะ อ่ะเกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับนี่เลย นักสู้เข็มหมุดเลซาโมลี่นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยดูจากลักษณะหน้าตาแล้วมันน่าจะเป็นทานุกินะทานุกิก็คืออารมณ์ประมาณแรคคูนญี่ปุ่นละกันนะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับลาย art น่ารักน่ารัก คือหลายๆคนอาจจะงงว่าพี่ชินทำไมแบบ การ์ดมันดูหน้าตาไม่เป็นมันไม่เป็นทางเดียวกันเลย มันมันเพราะว่าเรื่องของผู้วาด บางทีเนี่ย clan หนึ่งผู้วาดมันไม่ได้มีแค่คนเดียว มีคนวาดหลายๆคนก็จะมีดีไซน์ มีลูกเล่น มีการวาดแล้วแต่คนไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็คือมันไม่แปลกที่ การ์ตูนมันจะไม่รูปมันจะไม่ไปทางเดียวกันนั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมโอ้ยเยอะจังเลยกับ Monoculus Tiger อันนี้จะเป็นตระกูล tiger ตระกูลเสือ มันจะมีเสือพวก leopard หรือพวกนี้ครับผมซึ่งเป็น unit ที่เป็นเซตที่เก่งอีกเอฟเฟกต์จะคล้ายๆกันแต่เก่งมากๆ เพราะว่าใช้งานง่ายๆ ตีไปบวก สี่พัน นะครับผม โอ้โหจริงๆ ไม่ได้บวก สี่พัน ให้ตัวเองนะ บวกให้ใบอื่นนะครับผม ก็มันมันจะเน้นแจกพลังให้ตัวใดตัวหนึ่งแรงๆ แล้วตีไปหนักๆอยู่แล้ว เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับนี่เลย นักวิทยาศาสตร์ที่ล้มเหลวปอนคิจิ ตัวนี้เนี่ยก็อารมณ์เป็นแรคคูนเหมือนกันนะผมแต่อาจจะไม่ใช่แรคคูนในเชิงญี่ปุ่นจะเป็นแรคคูนฝั่งอเมริกาหรือเปล่าพี่ชินไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกสัตว์พวกนี้มากเท่าไหร่นะครับผมก็งูงูปลาปลาเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยปอนคิจิเนี่ยต้องบอกว่าเป็น unit ที่มีเอฟเฟกต์แบบใหม่คือเอฟเฟกต์ประเภทจำลอง damage นั่นเอง คืออะไรงั้นอธิบายสั้นๆก่อนละกันเดี๋ยวไปดูเต็มๆในในคลิปของว่าเรื่องเรื่องของ skill คือไอ้ skill จำลอง damage เนี่ยมันเป็น skill ประมาณที่ว่าลงมาคว่ำหนึ่งแล้วเอาไปบนสุดเนี่ยของเราไปเป็น damage zone แล้วพอเราบอกผ่านปุ๊บมันไอ้พวกเราก็เลือกการ์ดหนึ่งใบใน damage zone กลับเข้ากอง มันดียังไงมันดีตรงที่ว่าทำให้เรา limit break ได้ง่ายขึ้น สมมติ turn นี้อุ้ยฝ่ายตรงข้ามรู้ไงเราใช้ limit break ก็ปล่อยให้เลยเลยแค่สาม damage ไปตี rear ข้างๆแทน ไม่รู้ซะแล้ว แล้วก็ลงตัวนี้มาปุ๊บใช้เอฟเฟกทำให้เรากลายเป็นสี่ damage แค่นั้นแหละ แล้วก็ limit break ได้แล้วนั่นเองครับผม แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราห้า damage แล้วเราจะใช้ไม่ได้ ใช้ปุ๊บแพ้เลยนะจ๊ะ โอเค มันไม่เหมือน Angel Feather มันจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกที่น่ารักอีกตัวหนึ่งของ Great Nature นั่นเอง จริงๆแล้วชุดนี้นี่คือจะมีทุก clan ในชุดนี้มันจะมีตัวที่จำลอง damage หมดเลย เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับนี่เลยเทอร์โมมิเตอร์ยีราฟนะครับผมก็จะเป็นแนวคุณยีราฟคอยวัดอุณหภูมิได้นะครับผมดูเท่เก๋ไก๋เลยทีเดียว ก็แน่นอนว่าเกี่ยวกับเรื่องของการบวกพลังนะครับผมแน่นอนว่าสำคัญมากๆเลย ตัวนี้เป็นตัว boost ที่ดีครับ เกรดหนึ่งใบสุดท้ายแล้วกับนี่เลย สัตว์แห่งความรอบรู้ล็อกอ่านี่จะเป็นล็อกเป็นช้างเหมือนเดิมนี่ไงช้างสีขาวเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นช้างร่างเกรดหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันจะมีล็อกร่างเกรดศูนย์เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามไล่ไปอยู่แล้วนะครับผมพลังโจมตี เจ็ดพัน พลังป้องกัน ห้าพัน นั่นเองครับผม โดยรวมเนี่ยถ้าใครสังเกตดีๆคือพี่ชินตัว boost แปดพัน ที่ไม่มีเอฟเฟกต์มันหายไปไหน <laughs> คงต้องบอกว่าตัวนี้นั้นอยู่ในการ์ดในชุดภาคหนึ่งครับผม ซึ่งอยู่ใน พี ที ไหนนั้นพี่ชินก็จำไม่ได้เลยเหมือนกันนานแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่ามันมีอยู่ในภาคหนึ่งนะครับผมต้องย้อนกลับไปเก็บกันเอาเอง ถ้าเกิดอยากจะได้ตัว boost แปดพัน มาตรฐาน ไม่ใช่แค่นั้นตัว boost หมื่น มาตรไอตัว Attack หมื่น มาตรฐานเกรดสองก็อยู่ในชุดก่อนหน้านี้ด้วยนะครับไอตัวแพนด้าก็เรียกได้ว่าใจร้ายกันนิดนึง ถ้าเกิดใครอยากจะได้แอดมาตรฐาน หมื่น กับแอด แปดพัน มาตรฐาน ต้องกลับไปเก็บในชุดก่อนชุดนี้ไม่มีให้มานั่นเองครับผม แต่ก็ยังดีมี Perfect Guard จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสก็ได้ เราก็ใช้เท่าที่มีเล่นก็ได้ เพราะชุดเนี้ย clan เนี่ยเปิดสี่กล่องเล่นได้เลยครับผม มันมีครบทุกอย่างให้ในนี้อยู่แล้ว โอเค เกรดหนึ่งก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ายังไงเรามาต่อเกรดสองกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเกรดสามกับ clan อื่นๆไว้ว่างในคลิปหน้าละกัน อ่ะ เกรดสองใบแรกเดี๋ยวเก็บเก็บเกรดหนึ่งก่อนลืมลืมลืม เกรดสองใบแรกกับ Red Pencil Rhino หรือก็คือคุณแรดนะครับผมคุณแรดนะครับผมคุณแรดแรดแรดนะครับผมไม่รู้พี่ชินจะเน้นทำไมนะครับผมไม่รู้หมั่นไส้ใครหรือเปล่ากับ Red Pencil Rhino ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น unit ที่เอามาเล่นคู่กับล็อก คือมันจะมีจำได้ไหมครับ มันจะมีอยู่ในช่วงหนึ่งอย่างเช่นประมาณ บี ที ศูนย์สี่ ที่มันจะมี unit ที่เอาไว้เล่นคู่กับแวนการ์ดอย่างเช่นง่ายๆง่ายๆดอนเนอร์ชูลาร์กนะครับผมของแคน Shadow Paladin ที่บอกว่าถ้าเกิดมีแวนการ์ดเป็นตัวนี้มันจะเมื่อตีแล้วบวกแอด สองพัน แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แอดลบ ห้าพัน เลย ตัวนี้แหละเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลยนะครับผม ซึ่งเป็น unit ที่เอามาเล่นคู่กับซีรีส์ล็อกนั่นเองก็เจ้าช้างนั่นเอง เกรดสองไปถัดมาครับผมกับนี่เลยโกลบอามาดิโลอ่าอามาดิโลหรือน่าจะเรียกว่าตัวนิ่มหรือเปล่าพี่ชินไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมในชื่อภาษาไทย แต่ตัวนี้เนี่ยอามาดิโลตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของเขาก็มาคู่กับเอฟเฟกต์ประมาณว่า S Special Intercept นั่นเองก็คล้ายๆกันนะผมมันเหมาะกับหน้าตาเขาดีใช้ได้ ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยสื่อความหมายได้ดีนะครับผม เอาละมาดูใบต่อไปกันดี กับนี่เลย อัศวินดินสอแฮมซูแกะแฮมซูเกะนะครับผมไม่ใช่แกะเกะเกะนะครับผมคราวนี้มาเป็นอัศวินดินสอซะแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นซีรีส์แฮมสเตอร์น่ารักเจ้าแฮมซูเกะเหมือนกัน คือซีรีส์เนี่ยก็จะมีครบเลย หนึ่ง สอง สาม ไม่อ่าศูนย์ก็น่าจะใช่ด้วยแหละครับผมเพราะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ชื่อแฮมซูเกะด้วยแค่นั้นเอง มันจะเป็นชื่ออ่าชื่อเอคอนมาสเตอร์แทนนะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็มีความเป็นแฮมสเตอร์เหมือนกันแต่น่าจะเป็นกระรอกมากกว่าดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวโยงกันนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกที่คล้ายๆกันเลยก็คือถ้าเกิดโดน retire ในช่วง end phase ปั๊บเดี๋ยวก็จะเรียกตัวเองขึ้นมืออีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าตายไปก็ไม่เสียดายมี search เรื่อยๆนั่นเองครับผม เกรดสองไปถัดมากับนักวิทยาศาสตร์มือระเบิดบุนตะนะครับผมตัวนี้ก็ออกในแนวเล็กแรคคูนอีกแล้ว ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นแรคคูนสายพันธุ์ไหนเพียงแต่ว่าดูน่าจะอ้วนกว่านั่นเองครับผม ตัวนี้แถมแถมตัวนี้เนี่ยระเบิดตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคุณน่าจะเกิดจากการทดลองผิดพลาด ตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันนะครับผมกับตัวเกรดหนึ่งที่เป็นแรคคูนเมื่อกี้นั่นก็คือจำลอง damage นั่นเอง คือมันจะมีทั้งเกรดหนึ่งและเกรดสองที่สามารถจำลอง damage ได้ ซึ่งค่อนข้างจะสำคัญในการเร่งใช้ limit break นั่นเอง คือใครรีบ clan ไหน deck ไหนรีบใช้ limit break ตัวนี้สำคัญครับผม เกรดสองไปถัดมากับนี่เลย Lamp Camel หรือก็คือเจ้าอูฐนะครับผมเจ้าอูฐนั่นเองก็ camel มันแปลว่าอูฐไงแต่ถ้าเกิดคาราเมลนี่คืออร่อยนะจ๊ะ เจ้า Lamp Camel นี่ก็จะเป็น unit เกรดสอง at เก้าพัน นะครับผมซึ่งค่อนข้างจะดีคือตีฮิตคว่ำสองจุดหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่ามีแทบทุก clan clan เกเนเจอร์ก็มีให้ด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะสำคัญเพราะบางคนเนี่ยก็อยากจะเร่งจั่วเหมือนกัน เกรดสองไปถัดมาครับผมกับนี่เลยมัลติมิเตอร์ยีราฟคือเมื่อกี้มีเทอร์โมมิเตอร์แล้ว อันนี้เป็นมัลติมิเตอร์บ้างนะครับผมก็เอาไปวัดกันคนละอย่างนะกัน คือยีราฟสองตัวนี้เหมาะกับการเอาไปวัดมาก และแน่นอนว่าถ้าเกิดจะเอาไปวัดเนี่ยก็ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนสังฆทานไปก่อนนะครับผมจะเตรียมผ้าป่าไปด้วยทรุยไม่ใช่คนละวัดกันแล้วนะครับผมมัลติมิเตอร์ยีราฟก็แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะเก่งมากสามารถตีแล้วตัวเองกลายเป็น หมื่นหนึ่งพัน ได้ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะครับผม เกรดสองไปถัดมากับนี่เลย สัตว์ผู้คุมกฎล็อกอ่าช้างแล้วช้างอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกร่างเกรดสองนั่นเองครับผมมันก็จะเป็นการ ride chain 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 ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งค่อนข้างจะโอเคเลย เพราะว่ายิ่ง ride ก็ยิ่งเก่งไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์แถมให้ในทุก turn ด้วย ค่อนข้างจะสนุกสนานเลยทีเดียวครับผม เกรดสองไปถัดมากับนี่เลยคันวาสโคอาล่าอ่าก็จะเป็นโคอาล่าศิลปินนะครับผมออกมาเรียกได้ว่า ระบายสีอยู่นั่นเองเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีเพราะว่าจริงๆแล้วในเอฟเฟกต์ตัวนี้คือมันมีทุก แคลน แหละก็คือ เอส เจ็ดพัน แล้วถ้าเกิดเรามี rear ใบอื่นเนี่ยสี่ใบหรือมากกว่าตี hit แวนการ์ดก็จั่วหนึ่งนะครับผมก็ใช้ได้เรียกได้ว่ามีทุก แคลน แคลนนี้ก็มีด้วยจะหาจังหวะใช้ดีๆนี่คือได้จั่วแน่นอนครับผม เกรดสองใบสุดท้ายแล้วกับ ไบโนคิวลัสไทเกอร์นะครับผมก็จะเป็นเจ้าเสือคือไอกลักษณ์ง่ายๆมันจะมีร่างเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามแล้วหลักก็คือมันจะมีกล้องส่องทางไกลหรือมันก็แว่นขยายขนาดใหญ่นะครับผมติดอยู่นั่นเองอย่างไอ้เจ้าเมื่อกี้จะไม่จะเป็นเสือตาเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นร่างสองก็จะเป็นเจ้าเนี่ยมีกล้องส่องทางไกลอันใหญ่ๆอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันเอฟเฟกต์มันจะคล้ายๆกันนะครับผมนั่นก็คือแนวที่วันนี้ว่าตีปุ๊บแล้วก็แจกพลังเพื่อนๆ สี่พัน เอฟเฟกต์พวกนี้เดี๋ยวไว้ว่ากันคลิปหน้าดีกว่าเอฟเฟกต์มันเยอะมากๆนะครับผมเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ ดีตัวหนึ่งแอดก็เยอะดีใช้ได้ นี่ก็จะเป็น unit เกรดสองทั้งหมดของแคลน Great Nature นั่นเองครับผมโดยรวมเนี่ยแคลน Great Nature เนี่ยก็จะมีให้ทั้งหมดเนี่ยอ่า สามสิบแปดใบนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยก็คือคงได้เต็มที่เท่านี้ละกันเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาว่ากันต่อ unit แคลนอื่นๆที่เหลือดีกว่าก็จะเดี๋ยวคลิปหน้านี้ก็จะว่าเรื่องของ Great Nature เกรดสามที่เหลือแล้วเดี๋ยวจะดูโกกับ Angel ไปเลยก็ได้นะครับผมถ้ายังไงคลิปนี้คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกันก่อนจะจากกันเดี๋ยวขอเน้นย้ำกันอีกทีนึงครับผมว่าชุดนี้เนี่ยมีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมกับชุด วี จี ที บี ที ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง กล่องนี้นี่เองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าใครอยากจะได้แล้วก็สั่งซื้อได้ทางเว็บที่ขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้เลยนะครับผมก็เข้ามาซื้อกันได้เลยถ้าเกิดใครต้องการจะซื้อก็ไม่ยากลองเข้ามาดูแล้วกันนอกจากนี้นะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยในใน Facebook ของพี่ชินนะครับผมสามารถเข้ามาถามได้เลยหรือถ้าเกิดใครอยากจะอ่านบทความดีๆแล้วก็เข้าไปอ่านได้ในบล็อกของพี่ชินนะครับผมก็จะมีทุกอย่างจะมีลิงก์ทุกอย่างไว้อยู่ตรงข้างล่างของคลิปนี้นั่นเองนะครับผมไอ้ส่วนที่มันเป็นรายละเอียดต่างๆสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิวนะครับผมการ์ดต่างๆในชุดนี้ part หนึ่งคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันต่อแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย